ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Coachชุมชนเราอยู่ในชุมชนเลยนะคะเนี่ย เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อยู่สวนผักชี เมื่อคืนทำทำไมเราถึงมาที่สวนผักชีคะ
เมื่อคืนนี้เรากินผักชีในแจกันจนหมดเกลี้ยงแซ่บมากนะคะ
คือด้วยผักชีตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เป็นผักชีเลยนะคะ ต้นเล็กมันอยู่ตรงนี้ นี่ต้นเล็กค่ะ นี่ต้นเล็ก ๆ เลยนะคะ ผักชีเลยนะคะ ผักชีนี้นะคะ อยู่ที่สวนคุณยายสำรีนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็พอเขาโตขึ้นนะเติบโตแล้วค่ะ เติบโตแล้วค่ะ นี่มีอย่างนี้เลยเป็นดอกเห็นไหมคะ ช่อนี้ที่เราตัดไปจะเป็นดอกสีขาว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการท่องเที่ยวชุมชนนะคะ การท่องเที่ยวท้องถิ่นไทยเนี่ย เห็นดอกนะคะพอเป็นดอกสีขาว
อันนี้เม็ดแก่
พอแก่ก็เป็นเม็ด เม็ดนี้เราไปหมักกับหมูทำสเต็กนะคะทำอ่าอ่าเรียกว่าถ้าจะเป็นน้ำพริกถ้าไม่ให้เหมือนใคร ก็สามารถใส่เม็ดผักชีนี้ไปด้วยหมูแดดเดียว
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะ หมูแดดเดียวปลาร้าแดดเดียว
ค่ะ
มันจะแซ่บเปอร์เลย ถ้าเอาเม็ดผักชีโรยไปมันจะแปลกและอร่อยมากเลย
ค่ะ
นี่คือเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีนี้เวลาเราตัดตัดยาวไหมคะ
ยาวค่ะ
ตัดยาวพอสมควรเลย อันนี้เราก็จะเอาไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้เม็ดเยอะมากเลยนะคะ
อันนั้น อ๋อนี่จับไว้ไม่ปล่อยนี่ใช่
อาจารย์บอกหมด
ใช่
อาจารย์
ไหมคะ
ค่ะ
บอกหมดสวน
แสดงความเป็นเจ้าของนี่คนเสมาเนี่ยนี่คือผักชีหอม
หอมมากเลยค่ะ หอมมาก หอมมาก
แล้วก็เมื่อคืนนั้นเราเรารับประทานกันเลยใช่ไหมคะ เรากินกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ
มันอร่อยมาก เมื่อคืนเมื่อคืนเรากินกับอะไรน้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริก น้ำพริก
ปลาป่นโคราช
น้ำพริกปลาป่นนะคะ
นะคะ ซึ่งเป็นน้ำพริกปลาป่นโคราชด้วยนะคะ ที่เรารับประทานกัน เมื่อคืนนี้เราเด็ดทั้งดอกทั้งใบโรยไปกับข้าว
ถูกต้อง
ข้าว คุณตุมตามหุงข้าวให้เราเป็นข้าวอะไรคะ
ส่งอัญชันค่ะ
ข้าวอัญชัน
ค่ะ
ข้าวอัญชันสีม่วงแล้วก็น้ำพริกปลาป่นเนาะ
สีม่วงค่ะสีม่วง
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวนี้โรยไปมีมีผัดผักกับหมู
มีผัดผักกับหมู
ค่ะ
นะคะ คือน้ำพริกนะคะก็จะอร่อยอร่อยมีความเผ็ดนะคะ มีความได้รสชาติจากกลิ่นตรงนี้ แล้วก็ผักนะคะ นี่คืออาหารที่เรียกว่าอาหารชุมชน
หอมมาก
ค่ะ
ที่รู้เลยว่ากินอะไรมาจากตรงไหนปลอดภัยอย่างไร ดูสิคะเนี่ยคืออินทรีย์วัตถุหมดเลย
ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกอะไรปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยขี้วัว
ขี้วัว
ค่ะ
ปุ๋ยคอกขี้ควาย
อันนั้นก็เรียกว่าปุ๋ยขี้วัวขี้ควายปุ๋ยคอกนะ
ปุ๋ย
ค่ะ
คะปลูกกินเองนะคะเพราะฉะนั้นมาพักที่เรือนเรือนทองเพชรโฮมสเตย์นะคะสวน
คอก
ค่ะ
ผักก็นี่สวนผักเรานะเนี่ยนะคะเราไม่ได้มาทำเองเลยใช่ไหมคะยายสำลีปลูกไว้
นี่อันนี้อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ
ยายสำลีพี่สาวคนโตนะคะ
ที่เริ่มใหญ่แล้ว
เมื่อเมื่อสักครู่เราเข้าครัวเนาะเข้าครัวของพี่สาวนะคะ
ค่ะ
อีกหลังหนึ่งนี่แหละคือเป็นเรียกว่าชุมชนก็จะมีความสุขนั่นบ้านตรงนู้นบ้านคุณทองใสไปตรงนู้นกับบ้านเราต้นมะพร้าวมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมอยู่โฮ
โหจะโยโฮ
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ